สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แมงปองวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 519 518 527 137 138 395 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 19 18 15 17 27 37 47 38 95 ดุยพลันงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 492 493 406 416 614 ชุด 2 ตัว 92 93 94 14 อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 9 7 ชุด 2 ตัว 91 92 93 94 17 27 37 47 ชุด 3 ตัว 294 394 694 617 ล่างให้เด่น 3 กับ 1 ชุด 2 ตัวล่าง 4 3 5 3 7 3 9 3 4 1 5 1 7 1 9 1 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัวล่าง 98 เข้าเป็นตัวกลับของ 89 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ